Ladies and gentlemen, welcome back to the champion มวยไทยตัดเชือกเอาละครับคุณผู้ชมครับมาลุยกันต่อกับมวยคู่ที่4ของรายการ The Champion มวยไทยตัดเชือกครับ
Introducing, fighting in the blue corner, he trained at TOD Muay Thai Gyms, and his professional record 87 wins and 24 losses and 1 draw. Ladies and gentlemen, let's hear for เพชรเมืองแพร่ TOD Muay Thai. All right, guys, let's make some noise louder! Ladies and gentlemen, fighting out of the blue corner, he trained at TOD Muay Thai Gyms. Ladies and gentlemen, let's hear for เพชรเมืองแพร่ TOD Muay Thai.
ครับท่านผู้ชมครับ มาลุยกันต่อครับณตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่ค้ำของรายการกันแล้วนะครับ ในพิกัดน้ำหนักครับ56 กิโลกรัม ระหว่างทางด้านนักชกในมุมน้ำเงินครับทางด้านเพชรเมืองแพร่ TOD มวยไทยครับจากจังหวัดแพร่เจอกับเพชรศรีนินตอคงอินครับนักชกจากบุรีรัมย์ครับ ครั้งก่อนที่เจอกันเนี่ยต้องบอกว่าต้องใช้เวลากันถึง4 ยกครับกว่าจะตัดสินหาตัวผู้ชนะได้แล้ววันนั้นเป็นการชิงแชมป์ด้วยนะครับ ทางด้านเพชรเมืองแพร่นั้นเป็นฝ่ายปราชัยให้กับเพชรศรีนินไปอย่างสนุกดุเดือดเหลือเกินทางด้านเพชรเมืองแพร่ครับปัจจุบัน 28 ปีนะครับจากอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับชื่อจริงชื่อนายสิริพงษ์ปวงถิ่นครับ ส่วนสูง 169 เซนติเมตรครับ จากสังกัดค่ายมวย TOD มวยไทยครับ วันนี้ต้องมาเจอกับทางด้านนักชกในมุมแดงครับเพชรศรีดินตอคงอินครับชื่อจริงชื่อนายนราภูลทับถมครับ
นะครับตัวแทนของคุณสองครับจากทีมงานท็อปมวยไทยครับถอดมงคล
เสียสองครับ ส่งทีมงานขึ้นไปถอดมงคลให้นะครับ ยกที่1ครับคู่ที่4ของรายการครับ56กิโลกรัม
นี่นะครับ เพชรเมืองแพร่นี่มาด้วยความแค้นครับ ครั้งที่แล้วนี่ต่อเวลาในยกพิเศษครับแพ้คะแนนไปอย่างฉิวเฉียด ดูว่าจะแค้นเหือดหายหรือว่าจะแค้นหนักเข้าไปกว่าเดิมเดี๋ยวรู้กันครับ
ด้านเจ้าเพชรศรีนินนี่ก็ประเภทยิ่งชกยิ่งแกร่งเหมือนกันครับ เหลี่ยมโอ้โห คู่นี้นั้นใช้บริการกรรมการยอดยิ่งเกษรมาลาเป็นผู้ชี้ขาดครับ
นะครับเพชรเมืองแพร่ครับซ้ายคอยค้ำเอาไว้ครับ ยังเอาแล้วครับล้วงลำตัวไปก่อนเช็คหน้าท้องไปก่อนครับ
ครับดันมาถีบยัดด้วยขวาครับเกี่ยวได้จิ้มซ้ายตบสวนเลยครับทางด้านเพชรเมืองแพร่ประสบการณ์ดีกว่าครับสำหรับนักชกในมุมน้ำเงินแต่ว่าความแข็งแรงของเด็กจากบุรีรัมย์เนี่ยโอ้ไม่เป็น2เลยครับเป็นเด็กบุรีรัมย์พี่น้อยแต่ว่าไปฟิตซ้อมอยู่ที่อุตรดิตถ์ครับ
ครับผมก็เรียกว่าข้ามฟากไปฟิตซ้อมแต่ว่าแล้วฟอร์มกำลังดีด้วยครับ เพชรศรีนินนะครับเพชรเมืองแพร่ซ้ายเข้ามาเสียบซ้ายคืนมาครับเอาแล้วครับ น่าเคยใช้บริการกันมาก็รู้เท่าทันกันแล้วครับ
ถีบยัดอีกทีครับ ปักศอกไม่โดนมาเลยครับดึงแล้วคืนด้วยหมัดได้ครับทางด้านเพชรเมืองแพร่ สับด้วยศอกซ้าย ลวงลำตัวคืนแล้วแทงด้วยซ้ายอีกทีครับทางด้านเพชรศรีนิน
โอ้โหเติมลูกนี้ได้ครับเพชรศรีนินซ้ายตลอดครับซ้ายทั้งแถบ เพชรเมืองแพร่ว่ายังไงครับต้องชักออกไปก่อนครับโดนเสียบซ้ายมา
ดันสู้เลยครับวางไว้แข้งหน้าเจอขวาสวนของทางด้านเพชรเมืองแพร่เพชรศรีนินปาดหน้าเอาไม่อยู่ครับเจอหมัดเลยครับ
โอ้ดูครับคืนมาด้วยลูกศอกครับเพชรศรีนินนี่แหละครับเกมความมันเริ่มจะบังเกิดครับ ขวางหน้าแล้วเสียบซ้ายจากเพชรศรีนิน
มันต้องเดือดครับท่านผู้ชมครับวันนี้เดือดมาทุกคู่แล้วครับ คู่ต่อๆมาจะไม่เดือดได้อย่างไรครับอะไรครับล้วงซ้ายทุบเข้ามาแล้วถีบอีกทีเล่นไปที่เป้าใหญ่ครับทางด้านเพชรเมืองแพร่เอ้า โดนลำตัวนี่มีอาการชะงักครับทางด้านเพชรศรีนิน
ดูว่าเกมสนุกหรือเปล่าครับเพชรศรีนินโดนเล่นงานแบบนี้ครับ เพชรเมืองแพร่ได้โอกาสครับสับแข้งขวาพับนอกมาอ้าวแล้วครับเพชรทางด้านเพชรศรีนินดันแทงแล้วเสียบซ้ายเข้ามาครับ
เพชรตัดเพชรครับ ล้วงท้องอีกทีนี่โอ้โห ล้วงซ้ายตัดเข้าไปครับ อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปก่อนหน้านี้ครับว่าโดนท้องแล้วมีอาการหยุดชะงักทุกทีครับ แล้วแกซ้ำเลยครับเพชรศรีนิน โดนเข้าไปครับปิดฉากเลยครับแก้มือได้สำเร็จแล้วต้องบอกว่าแก้มือได้หรูด้วยครับสำหรับทางด้านเจ้าเพชรเมืองแพร่ท็อดมวยไทยครับ
โอ้โหเด็ดขาดเหลือเกินครับเอาคืนแบบทบต้นทบดอกครับ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้การแก้เกมของทางด้านเจ้าเพชรเมืองแพร่ทำมาได้ดีเหลือเกินครับ ดูภาพช้ากันดีกว่าครับ นี่ครับพยายามจะตัวที่ท้องรุ่นพี่มาก่อนนะครับทางด้านเพชรศรีนิน แต่เพชรเมืองแพร่จิ้มแล้วโอ้นี่ครับหยุดเลยครับ ไปออกอาการให้คู่ต่อสู้เห็นแบบนี้กันล้วงเลยครับ จี๊ดครับจี๊ด ร่วงครับลงมาดิ้นเลย นี่ครับล้วงเข้าไปครับ ลิ้นปี่ครับ โอ้โห ปิดฉากปิดเกมไปในที่สุดครับดูครับหลวงซ้ายเคาะเข้าไปลิ้นปี่ครับโอ้พอหายใจแล้วมันเจ็บครับเอาละครับ
Alright, ladies and gentlemen, we have a winner by way of knockout, blue corner เพชรเมืองแพร่ ท็อดมวยไทย.